มาออกแล้ว ขณะนี้โชคเจริญเป็นตัวนำคู่กับหวังลีโฮ ทัพทีมโทนเป็นตัวที่สาม ที่ไปสี่โชคมีชัยผ่านเข้ามาเป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองหวังลีโฮที่สามถัดไปเป็นทัพทีมโทนและอีธาน ไปสามโชคมีชัยยังเป็นตัวนำโชคเจริญเป็นตัวที่สองหวังลีโฮที่สาม ที่ป้ายสิบออกทางตรงโชคมีชัยยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองโชคเจริญที่สาม โชคมีชัยที่ป้ายเก้าโชคมีชัยยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองโชคมีชัยยังเป็นตัวนำหวังลีโฮเป็นตัวที่สองโชคมีชัยเป็นตัวนำดีทามเป็นตัวที่สองหวังลีโฮที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่10โชคมีชัยหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 0.47 วินาที อีธานหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 1.14 วินาที หวังลีโฮหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 1.53 วินาที โชคมีชัยหมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 0.47 วินาที อีธานหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 1.14 วินาที หวังลีโฮหมายเลข4ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 1.53 วินาทีครับ